ในโลกของรอยสักกันนะคะ มันมีเทรนด์ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย แต่มีกระแสหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ค่ะ คือเทรนด์ที่แบบทรงพลังที่สุดในตอนนี้ กลับไม่ได้มาจากสตูดิโอเท่ๆ ในนิวยอร์กหรือลอนดอนเลย แต่มาจากประเทศไทยเรานี่เอง ที่เรียกว่าสักยันต์ค่ะ
ใช่ครับ แล้วที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือ พอเราไปดูข้อมูลที่สื่อทั่วโลกเขานำเสนอนะครับ มันชัดมากเลยว่าเออนี่ไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นที่แบบมาแล้วก็ไปนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่คนจากทั่วทุกมุมโลกอะครับ ยอมลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบิน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
ประเด็นคือเขาไม่ได้มาเพื่อลายเส้นสวยๆ อย่างเดียวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันสวยงามมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาตามหาจริงๆ เนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ มันคือพลัง หรือที่เรียกว่าความขลัง ที่เชื่อกันว่ามันอยู่ในรอยสักนั้นๆนะคะ ถึงขนาดยอมเจ็บตัว ยอมทำพิธีกรรมที่ซับซ้อน
นั่นแหละครับคือโจทย์ของเราในวันนี้เลย จากข้อมูลที่เรามีอยู่เต็มมือเนี่ย เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันว่า อะไรคือแก่นแท้ของสักยันต์ที่ทำให้มันแตกต่างจากรอยสักอื่นๆ แบบสิ้นเชิงเลย แล้วทำไมอิทธิพลของมันถึงกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่ง จนดึงดูดใจคนได้ทั่วโลกขนาดนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่เหมือนเป็นพลุลูกใหญ่เลยดีกว่าค่ะ ที่จุดให้เรื่องนี้ดังไปทั่วโลกเลย ในข้อมูลหลายๆที่เนี่ยชี้ไปที่เหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลย คือการมาเยือนเมืองไทยของซูเปอร์สตาร์อย่าง Ed Sheeran
ใช่เลยครับ ตอนแรกที่ผมอ่านเรื่องนี้นะ ก็คิดผิวเผินว่าคงเป็นแค่ดารามาเที่ยวแล้วก็หาอะไรทำเท่ๆตามประสา
อ่าฮะ
แต่พอลงลึกไปในรายละเอียดแล้ว อืม มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมาก Ed Sheeran ไม่ใช่แค่ศิลปินดัง แต่เขาเป็นเหมือน cultural icon ไปแล้ว คือการกระทำของเขามันมีแรงกระเพื่อมมหาศาลจริง ๆ
จริงค่ะ แล้วสิ่งที่เขาสักเนี่ยไม่ใช่ลายเล็ก ๆ หรือลายที่ดูเป็นแฟชั่นจ๋าเลยนะคะ เขาเลือกสักยันต์แปดทิศ หรือจตุทิศยันตรากับอาจารย์เหน่งคุ้งรัก ซึ่งในข้อมูลก็บอกว่าเป็นยันต์ที่มีความหมายลึกซึ้งมาก
ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นถึงความตั้งใจของเขาเลยครับ คือ ยันต์แปดทิศเนี่ยพุทธคุณหลักๆเลย คือการคุ้มครองป้องกันภัยจากทุกทิศทุกทาง ลองคิดดูสิครับว่ามันเหมาะกับชีวิตของศิลปินระดับโลกที่ต้องเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกตลอดเวลาขนาดไหน
อ๋อ คือมันตรงกับชีวิตเขาเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่การเลือกแบบสุ่มๆ แต่เป็นการเลือกที่ตอบโจทย์ชีวิตเขาโดยตรงเลย เหมือนเป็นการหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการเดินทางของเขาด้วย
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มองมันเป็นแค่หมึกบนผิวหนังแล้ว แต่มองเป็นเครื่องรางนำโชคที่พกติดตัวไปได้ทุกที่ แต่สิ่งที่ทำให้ทึ่งยิ่งกว่าลายที่เขาเลือกนะคะ คือวิธีการที่เขายอมให้ซักเนี่ยแหละค่ะ
ใช่เลย จุดนั้นสำคัญมาก การที่คนอย่าง Ed Sheeran ซึ่งแน่นอนว่าคุ้นเคยกับรอยสักแฟชั่นที่ใช้เครื่องไฟฟ้าอยู่แล้ว ยอมที่จะนอนหลายชั่วโมงเพื่อสักด้วยเข็มมือแบบโบราณ ที่ทั้งเจ็บกว่าและใช้เวลานานกว่าหลายเท่าตัว มันบอกอะไรเราได้เยอะมากครับ
มันบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่ผลลัพธ์ที่เป็นลายเส้นสวยๆ แต่เขาต้องการกระบวนการทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ
เขาต้องการความขลังที่มาพร้อมกับพิธีกรรมแล้วก็ความเจ็บปวดนั้นด้วย มันคือการแสดงความศรัทธาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้เลย
และทันทีที่เขาโพสต์รูปนั้นลงโซเชียลมีเดีย บูม มันกลายเป็นการจุดกระแสซอฟต์พาวเวอร์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ สื่อต่างประเทศทั้ง บี บี ซี ทั้ง ซี เอ็น เอ็น พาดหัวข่าวเรื่องนี้กันหมดเลย แล้วใช้คำว่าไทยซอฟต์พาวเวอร์อย่างชัดเจนมาก
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือแฟนคลับกับคนที่ชอบรอยสักทั่วโลกไม่ได้แค่แบบชื่นชมนะคะ แต่เริ่มศึกษาอย่างจริงจังเลยว่าสักยันต์คืออะไร แล้วหลายคนก็ตัดสินใจตามรอยเขามาที่ประเทศไทยเลย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า การเดินทางแสวงบุญทางจิตวิญญาณของยุคใหม่เลยค่ะ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นนะ ว่าแล้วอะไรคือสิ่งนั้นที่ Ed Sheeran แล้วก็คนอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน ยอมบินข้ามโลกมาตามหา อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้สักยันต์มันแตกต่างจากรอยสักทั่วไปขนาดนี้
พอเรามาดูข้อมูลทั้งหมดประกอบกัน มันน่าสนใจมากเลยค่ะว่า สักยันต์เนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่บนเสาหลักแค่ต้นเดียวนะ แต่มันคือการหลอมรวมของเสาหลักสามต้น ที่แบบแยกจากกันไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ เสาต้นแรกก็คือศิลปะ แน่นอนว่าลายเส้นของยันต์แต่ละแบบเนี่ยมีความสวยงามเฉพาะตัวมาก มีความสมดุลทางองค์ประกอบที่ซับซ้อน มันคือศิลปะชั้นสูงเลยแหละ แต่ถ้ามีแค่ศิลปะ มันก็ไม่ต่างจากรอยสักสวยๆทั่วไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มาที่เสาต้นที่สองคือความเชื่อ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลย แก่นของยันอิงอยู่กับหลักพุทธศาสนา คาถาอาคมต่างๆ ก็เป็นภาษาบาลีสันสกฤต มันมีเรื่องราว มีตำนาน มีที่มาที่ไปที่ลึกซึ้งมาก
และเสาต้นที่ สาม ซึ่งเป็นต้นที่ทำให้สักยันต์โดดเด่นออกมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะ คือพลังจิตวิญญาณครับ นี่คือความเชื่อที่ว่ารอยสักนี้จะมีพลังได้ ก็ต่อเมื่อถูกปลุกเสกและบรรจุพลังลงไปโดยอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมเท่านั้น
ไม่ใช่แค่ช่างสัก
ไม่ใช่แค่ช่างสักที่มีฝีมือครับ
คำว่าอาจารย์นี่แหละค่ะ คือ keyword สำคัญที่ชาวต่างชาติโหยหาเลย พวกเขาตามหาความแท้จริงหรือ authenticity ที่เราเรียกกัน คือเขาเข้าใจดีว่าถ้าไปสักลายยันต์กับช่างสักทั่วไปในประเทศตัวเอง มันก็จะได้แค่รูป แต่จะไม่ได้พลังที่เขาต้องการ
เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดมันเลยเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ครับ ในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยอธิบายไว้ละเอียดเลยว่า มันเริ่มตั้งแต่การไหว้ครู การถวายเครื่องบูชาเพื่อแสดงความเคารพ มันคือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ ไม่ใช่ลูกค้ากับผู้ให้บริการ
แล้วขั้นตอนการสักด้วยเข็มมือแบบโบราณที่จิ้มลงไปทีละจุดๆ พร้อมกับการสวดคาถากำกับตลอดเวลา ภาพนี้มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าพลังอาคมจะถูกถ่ายทอดจากตัวอาจารย์ ผ่านปลายเข็มลงสู่ร่างกายของผู้สักโดยตรง เป็นกระบวนการส่งต่อพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์มากจริง ๆ ค่ะ
และอีกแง่มุมที่น่าทึ่งที่เราพบในข้อมูลนะครับ คือความสามารถในการปรับหรือ customize ให้เข้ากับความต้องการของแต่ละบุคคลได้ มันไม่ใช่ระบบแบบ one size fits all
ใช่เลยค่ะ อาจารย์จะมีการพูดคุยซักถามถึงปัญหาหรือสิ่งที่คนคนนั้นต้องการในชีวิต แล้วถึงจะแนะนำยันที่เหมาะสมให้ เช่นถ้าเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความสำเร็จก็อาจจะแนะนำพญานาค ที่สื่อถึงความยิ่งใหญ่และโชคลาภหรือถ้าเป็นคนที่อยากเสริมเสน่ห์ก็อาจจะเป็นยันอีกแบบหนึ่งไปเลย
จุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันทำให้สักยันต์สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตของผู้คนได้จากทุกวัฒนธรรมเลย ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนทำอาชีพอะไร คุณก็จะสามารถหาทางออกทางจิตวิญญาณที่มันเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวเองได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในโลกสมัยใหม่ที่ทุกอย่างดูเป็นของสำเร็จรูปไปหมด
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอได้รอยสักที่มีพลังมาแล้ว มันมีอีกมิติหนึ่งที่ตามมา ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมาก ๆ ในมุมของ Soft Power นั่นก็คือข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติที่ผู้สักต้องยึดถือค่ะ
ประเด็นนี้สุดยอดมากครับ มันเหมือนเป็นสัญญาทางจิตวิญญาณที่ผู้สักทำไว้กับครูบาอาจารย์ คือการจะรักษาของหรือพลังของยันไว้ได้เนี่ย คุณต้องปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม เช่น ห้ามด่าทอบุพการี ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น ซึ่งจริง ๆ มันก็คือหลักจริยธรรมสากลนั่นแหละครับ
ลองคิดดูสิคะว่ามันทรงพลังขนาดไหน การที่คนจากวัฒนธรรมตะวันตก ที่เติบโตมากับแนวคิดปัจเจกนิยม แล้วก็ตั้งคำถามกับทุกอย่าง เขายอมรับและนำข้อปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัด มันคือการยอมรับในหลักจริยธรรมของไทยโดยสมัครใจเลยนะ
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การส่งออกแฟชั่นหรืออาหาร แต่มันคือการส่งออกคุณค่า และหลักการดำเนินชีวิตผ่านศิลปะบนเรือนราง มันเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้เลยนะ
และจากความศรัทธาส่วนบุคคลนี่เองที่มันขยายผลจนเกิดเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่ในข้อมูลเขาเรียกว่า spiritual tourism หรือการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา
ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงด้วยนะครับ เขาไม่ได้มาเพื่อปาร์ตี้ แต่ตั้งใจเดินทางมาเพื่อประสบการณ์ทางจิตวิญญาณโดยเฉพาะ แล้วก็ยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อที่จะได้พบกับอาจารย์ที่แท้จริง และเข้าร่วมพิธีกรรมอย่างถูกต้อง
แน่นอนว่ามันสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาลเลย ทั้งค่าเดินทาง ที่พักค่าครู แต่ผลกระทบมันมีมากกว่าเรื่องเงินเงินทองทองอีกค่ะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาชาวโลกไปเลย จากเดิมที่อาจจะมองไทยเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสวยงาม ตอนนี้มีภาพของดินแดนแห่งมนตราซ้อนทับขึ้นมาชัดเจนมาก เป็นศูนย์กลางของศาสตร์ลี้ลับที่ให้พลังที่จับต้องได้จริง
แต่ในข้อมูลก็มีมุมที่น่าคิดนะคะว่า พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นที่นิยมในเชิงพาณิชย์มากๆเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียความขลังไปเหมือนกัน
เป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจริง ๆ ตามที่แหล่งข่าวระบุเนี่ย เขาจะตระหนักถึงเรื่องนี้ดีมาก เขาจะคัดเลือกศิษย์ ไม่ใช่ว่าใครมีเงินก็จะสักให้ได้หมด มันต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเผยแผ่และการพาณิชย์เอาไว้
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ Ed Sheeran มา จนถึงการเกิด spiritual tourism มันชัดเจนเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่ววูบ
แต่มันคือบทพิสูจน์ครับ ว่าวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเนี่ยสามารถก้าวข้ามกำแพงภาษาและวัฒนธรรม ไปสู่ระดับโลกได้จริง ๆ สิ่งที่ทำให้สักยันต์ไทยแตกต่างและไม่มีใครเลียนแบบได้คือ ความขลังที่มาจากต้นฉบับ
คนยอมเจ็บ ยอมปฏิบัติตามข้อห้ามที่เคร่งครัด เพราะลึกๆแล้วพวกเขาเชื่อว่าพลังที่ได้รับนั้นมีอยู่จริง มันเป็นสิ่งที่จิตใจโหยหาในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ค่ะ
ผมว่านี่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่เราต้องภูมิใจและช่วยกันดูแลรักษาให้ดีนะครับ มันคือ power ที่แท้จริงของเรา ที่ไม่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการโปรโมทเลย แต่ใช้เพียงเข็มสักเล่มหนึ่งกับคาถาอาคมที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ แต่กลับสร้างได้ทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจและคุณค่าทางจิตใจกับผู้คนทั่วโลก
และเรื่องราวทั้งหมดที่เราสำรวจกันในวันนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามมาค่ะ
ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าประเพณีรอยสักศักดิ์สิทธิ์สามารถกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกได้ขนาดนี้ มันก็ชวนให้สงสัยนะครับว่า ยังมีองค์ประกอบอื่นใดอีกบ้างในความเชื่อหรือประเพณีไทยที่ฝังรากลึก ซึ่งเราอาจจะมองข้ามไป แต่กลับมีพลังที่คล้ายคลึงกันในการดึงดูดใจคนทั้งโลก หากถูกนำเสนอออกมาด้วยความแท้จริงเช่นเดียวกัน